สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้เรามาเข้าคลิปการพยากรณ์นะครับผมดาวศุกร์ย้ายนะครับผมประจำ เดือนพฤษภาคมกันนะครับผมดาวศุกร์นี้ที่เราเลือกคอนเทนต์นี้มานะครับผมมันมีปัจจัยนะครับผมมันจะมีดาวเสาร์นั่นนะครับผมมาตีโกนกันนะครับผมมีปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาทำให้ดาวศุกร์ของเรานั้นหมายถึงดาวธาตุน้ำของเรานั้น เกิดการเผาไหม้หายไปอย่างรวดเร็วแต่ละราศีนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับผมครับก่อนจะเข้าไปติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผม ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับผมชาวราศีพิจิกจะมีเกณฑ์อะไรบ้างนะครับที่มีการย้ายของดาวศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับผมดาวศุกร์นั้นจะย้ายวันที่4ถึง30พฤษภาคมนะครับผม มีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกทั้งข้อดีและข้อเสียให้นะครับผม โอเคครับผมดาวศุกร์เราอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ได้ให้พูดผิดชาวราศีพิจิกอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วก็ดาวศุกร์เดิมนั้นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วมีการโคจรมาเรื่อยๆปุ๊บดาวศุกร์เราแทนด้วยเลข6นะครับผม มาอยู่บน เรือนของชาวเมถุนนะครับผม ปุ๊บ เป็นเกษตรเป็นเลข4นะครับผมก็คู่ดาวนั้นเป็น ดาวนั้นธาตุถูกกันครับผมเป็นธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค จากการพยากรณ์ด้วยภพด้วยเรือนกันก่อนนะครับผม ดาวศุกร์นั้นเกษตรอยู่ตรงนี้กับเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับผม1 2 3 4 5 6 7อ่ะเกษตรอยู่ที่ภพปัตตนิภพปัตตนิเข้ามรณะนะครับผมการพยากรณ์อันดับแรกเลยนะครับผม ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกิดขึ้นนะครับผมสุขภาพนั้นมีเกณฑ์อะไรครับผมก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องพวกโรคช่องท้องเกิดขึ้น พวกเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์หรืออะไรพวกนี้จะมีเกณฑ์ที่เป็นสุขภาพไม่ดีเพราะว่าเข้าในภพมรณะนะครับผมครับอันดับที่2นะครับผม ต่อมา ก็เป็นเรื่องของคู่ครองนะครับผมเข้าภพมรณะนั้นก็ให้ระวังเรื่องของเกณฑ์ของการ เลิกรากันเกิดขึ้นได้นะครับผม จะเลิกรากันเรื่องอะไรก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมอ่ะ ส่วนอีกอันนึงนะครับผมอันนี้จะภพวินาศนะครับผมภพวินาศเข้าในภพมรณะก็ให้ระวังครับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับผม ค่าใช้จ่ายนั้นมันจะมีเข้ามาหนักหนามากนะครับผม โอเคมันไปทางเดียวกันเลยนะครับผมกับณช่วงเวลาเดือนพฤษภาคมนี้ที่มีการย้ายเข้ามาของดาวศุกร์นะครับผม ดาวเสาร์มันอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีเลย ส่งผลตรีโกณกันเข้ามานะครับผมก็จะกลายเป็นศุกร์เข้าเสาร์แทรกพอดีเลยนะครับผม ศุกร์เข้าเสาร์แทรกครับผมอ่ะใช้การพยากรณ์แบบเรือนธาตุเข้ามาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้ธาตุดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำนะครับผมนี่เป็นธาตุไฟนะครับผม อ่ะธาตุไฟเจอธาตุน้ำน้ำค่อยๆระเหยไปแน่นอนครับผม ความรักจืดจางเกิดขึ้นนะครับผมตรงส่วนนี้ให้ระวังนะครับผมเพราะว่าน้ำมันหายไปเรื่อยๆ ละลายไปเรื่อยๆครับผมโอเคอันดับที่2นะครับผมอ่ะมาเรื่องของการเงินนะครับผมดาวศุกร์เจอดาวเสาร์นะครับผมเผาอย่างรุนแรงให้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับผมหรือเราใช้จ่ายเองนั่นแหละครับผมมีเกณฑ์นะครับ พังกันได้เลยทันที จากประสบการณ์สถิติที่เคยทำมาก็คือพอศุกร์เจอเสาร์เนี่ยครับผมไม่รู้ค่าใช้จ่ายอะไรมาอันนี้ก็ตกค่าใช้จ่ายเหมือนกันเดี๋ยวจะมาแบบที่เราคิดกันไม่ทันเลยนึกกันไม่ออกเลยว่ามันไม่น่าจะมาได้มันก็มาได้ อะไรที่มันไม่น่าเกิดก็เกิดได้เช่นเดียวกันนะครับผม ถึงทำ ไอคอนเทนต์ดาวศุกร์อันนี้ขึ้นมาเพราะว่าอาจจะมาบอกไว้ก่อนว่ามันมีเกณฑ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม ครับโอเคความรักมันจะจืดมันมีปัญหาครับเพราะความรักมันจืดจางไปเพราะมันโดนไฟเผานี่เองนะครับผม โอเคอันดับที่2นะครับผมอันดับต่อมาก็คือ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ยดาวศุกร์นะครับผมอยู่ใน ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับผมก็ให้ระวังนะครับผมมีเกณฑ์นะครับผมในช่วงนี้นะครับผมไอ้ตรงดาวราศีเมถุนนั้นหมายถึง มี เป็นสัญลักษณ์ลูกผู้หญิงคู่นะครับผมก็เป็นคนคู่ ไม่ผู้หญิงคู่กับผู้ชายคู่ก็ได้ครับอ่ะ ในเพศสลับกันก็ให้ระวังเกี่ยวกับมีลักษณะของมือที่3เข้ามา เลือกไม่ถูกจะเลือกคนนั้นดีเลือกคนนี้ดี เพราะว่าเป็น2เก่าก็แสนดีใหม่ก็เข้าทีนะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นลักษณะนี้ทำให้เกณฑ์ให้เกิดการเลิกราเกิดการเจ๊งกันเกิดขึ้นมาได้นะครับผมในเรื่องของความรัก ตัดสินใจไม่ได้ ไม่มีความสุขในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็ บอกกันไว้ล่วงหน้านะครับผมเกณฑ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับผมขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับโชคดีครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมช่วงเดือนพฤษภาคมครับก็บอกกันอีกทีนะครับผมระวังไว้เกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกันนะครับผม ครับ ส่งท้ายกันนะครับผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆนะครับผมที่ให้โอกาสเรามีประสบการณ์มาที่นี่นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ